ย้อนไทม์ไลน์โบธัญญสุภางค์เลิกสามีก่อนเปิดตัวคบเฟ้นฝรั่ง เป็นอีกหนึ่งข่าวช็อก อัศเจรี ในวงการบันเทิงสดสดร้อนร้อนเลยล่ะค่ะ เมื่ออดีตนางเอกสาวช่องเจ็ดสีโบธัญญสุภางค์จิรปรีชานนท์ ได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองคู่กับหนุ่มฝรั่งคนหนึ่ง ซึ่งงานนี้ทำเอาหลายๆคนเกิดความสงสัย ทั้งยังเข้ามาคอมเมนต์ถามซึ่งสาวโบเองได้ตอบกลับไปว่า ขออนุญาตตอบนะคะลดสถานะความสัมพันธ์นานแล้วค่ะ มันเป็นการตัดสินใจของทั้งสองฝ่ายที่มันก็ไม่ง่ายเลย แล้วก็ผ่านการไตร่ตรองมานานค่ะ ข่าวการเลิกราของโบนั้นเริ่มต้นขึ้นจากข่าวลือนางเอกชื่อดังเลิกสามี ซึ่งไทม์ไลน์ของของเอกกับโบ มีดังนี้ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โบตกเป็นข่าวเลิกรากับสามีเพราะต่างฝ่ายต่างไม่ลงรูปคู่ด้วยกัน และโบเองก็ไปเรียนต่อต่างประเทศ ฝากเอกสามีเหลือเพียงภาพเดียวที่เคยคบ โบในตอนแรกในไอจีส่วนตัวเท่านั้น ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เอกจิรัฏฐ์หรือเจ้าของฉายา เด็กวัดร้อยล้าน โพสต์ภาพคู่นางเอกพร้อมแคปชั่นสุดหวานอีกครั้งสยบข่าวเลิกรา นับเป็นถาพอคู่ที่หลายคนรอคอย ลบยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โบธัญญสุภางค์และสามีเอกจิรัฏฐ์ใส่ชุดเหมือนลงภาพคู่ตอกย้ำสัมพันธ์เหนียวแน่น รักเรายังหวานอยู่ ลบสิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โบธัญญสุภางค์คอนเฟิร์มเองเลิกอดีตสามีนานแล้วก่อนเปิดตัวแฟนหนุ่มฝรั่งคนใหม่